NVIDIA เข้าไปซื้อหุ้น WRD We Ride เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน แสดงให้เห็นว่าโลกอนาคตกำลังจะมา มีโอกาสที่จะพัฒนารถไร้คนขับเข้าสู่การผลิตรถยนต์ได้ เพราะ We Ride ไม่ได้บริษัทรถยนต์นะครับ เป็นบริษัทแอปพลิเคชันเท่านั้น การใช้ชีวิตในเมืองจะต้องไม่มีการขับรถต่อไป robot bus หมายความว่าคุณจะนั่งรถบัสโดยไม่มีคนขับ เป็นไปของการทดสอบเนี่ยมันน่าไว้ใจไหมมันมีความปลอดภัยสูงไหม เราต้องเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างขับ ส่วนมากแล้วอุบัติเหตุมันเล็กน้อยครับ อุบัติเหตุอยากเกิดจาก เอ วี เนี่ยเฉี่ยวชนนิดหน่อย และการเฉี่ยวชนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความผิด เอ วี เลยครับ มันเป็นความผิดของคนอื่นทั้งนั้นเลย ในประเทศจีนเทียบกับผู้บริโภคในตลาดสหรัฐเนี่ยผู้บริโภคจีนให้การยอมรับ Robo Taxi ได้ง่ายกว่าเร็วกว่าในความปลอดภัยมากกว่า ตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะทำให้ เอ วี ประสบความสำเร็จก็คือแอปพลิเคชันเรียกรถครับ เป็นการยืนยันว่า Autonomous Car คืออนาคตของโลกที่ต้องจับตามองดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้ไร้คนขับนะฮะรถอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะรถมันจะไร้คนขับต่อเมื่อ ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งฉะนั้นความปลอดภัยในโลกนี้มันจะขึ้นอยู่กับการทดสอบนะเราจะมองว่ารถไร้คนขับจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต่อเมื่อมีความปลอดภัยสูงสุดความมั่นใจนะฮะตอนนี้มีการทดลอง รถไร้คนขับอยู่ทั่วโลกแต่สิ่งที่เราจะต้องมาคุยกันวันนี้ก็คือการลงทุนการเงินมันจะทำให้รถไร้คนขับนี่มันเป็นจริงได้สิ่งที่เกิดขึ้น ในตลาดหุ้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมาจับตามองว่าโครงการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอเมริกาโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในจีนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือและเป็นไปได้แค่ไหนเรามามอง NVIDIA ยักษ์ใหญ่ของโลกที่เป็นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยเขามีเงินทุนมหาศาลในการที่จะลงทุนนะฮะโดยบริษัท NVIDIA เนี่ยไปลงทุนในบริษัทที่เรียกว่า ดับเบิลยู อาร์ ดี Autonomous Driving Car นะฮะการลงทุน We Ride หรือ ดับเบิลยู อาร์ ดี เนี่ยเป็นงานของเจนเซ่นหวังนะที่เขาจับตาว่าธุรกิจรถไร้คนขับมันจะเป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เพราะเหตุผลอะไรถ้าเราไม่ต้องขับรถเนี่ยพฤติกรรมของคนมันจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลบ้านยังไม่จำเป็นต้องมีเลยครับ ถ้าเรามีบ้านที่เคลื่อนที่ได้เราชอบไหมฮะที่มีบ้านเคลื่อนที่ได้เพราะเราไม่ต้องขับมันไงนะฮะอันที่หนึ่ง เราจะต้องซื้อ หรือเช่าเนี่ยก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องคุยอันที่สอง เราจะซื้อรถในราคาเท่าไหร่เพราะรถไร้คนขับเนี่ย ราคามันจะเป็นเท่าไหร่ อันที่สามคือ วิธีการใช้ชีวิต เดินทางเราจะเปลี่ยนไปสามปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากในการที่เราจะมาดูว่าการลงทุนในหุ้นของ We Ride ของ NVIDIA เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันศุกร์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเกิด การเข้าซื้อหุ้นของ NVIDIA เข้าไปซื้อหุ้น WRD WeRide เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะมูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ มันเป็นแสดงให้เห็นว่าโลกอนาคต กำลังจะมานะความมั่นใจของ NVIDIA เนี่ยทำให้เขาซื้อหุ้น WeRide จำนวนมากนะฮะแล้วก็ทิ้งหุ้นนะฮะ เอ ไอ ที่เรียกว่า Salt นะฮะ ขายทิ้งครับทั้งหมดเลยนะฮะบริษัท Salt เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทวิจัยพัฒนา เอ ไอ ที่ขึ้นมา สิบ เท่า แต่เขายังทิ้งไปเลย ไม่ใช่ว่า เอ ไอ ไม่ดีนะครับเขามองว่าบริษัท Salt อาจจะไม่แข่งแข่งขันไม่ได้ใน เอ ไอ จีนเขาก็เลยทิ้ง เพราะว่าต้นทุนมันแพงเกินไป เอ ไอ จีนมันถูกนะฮะเขาก็เลยเอาเงินที่ได้จากการขาย Salt เนี่ยมาลงทุนใน WeRide นะฮะ WeRide มีปรัชญาคำว่า we transform about living is autonomous driving ก็คือพูดง่ายๆว่าการใช้ชีวิตในเมืองจะต้องไม่มีการขับรถต่อไป โอเค คุณไปต่างถิ่นต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องขับอยู่นะ แต่ว่าถ้าในเมืองเนี่ยทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติหมดอะมันมีระบบเครือข่ายสื่อสารอยู่แล้วนะ การขับรถก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในเมืองก่อนนะฮะ ในปี สองพันสามสิบ นะ Autonomous Driving มีทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ เราจะพูดกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ในตอนท้ายนะครับว่า สี่ ระดับเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเราจะบอกว่า WRD WeRide เนี่ยเขาลงทุนเรื่องอะไรนะฮะเขาทำงานเรื่องอะไร Self Driving เป็นแบบไหน Robo Taxi Robot Bus Robot Van นะสามอย่างนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องเจอมันแน่นอน Robot Bus หมายความว่าคุณจะนั่งรถบัสโดยไม่มีคนขับ คุณก็จะสามารถเข้าไปในเมืองและใช้บริการแบบนี้ได้ทันทีนะฮะแน่แน่นอนครับแท็กซี่ก็คือส่วนบุคคล บัสก็คือสาธารณะนะฮะแวนก็คือส่งของฉะนั้น สาม สิ่งนี้จะเป็นสิ่งแรกที่ WeRide เขาลงทุน ส่งของโดยไม่มีคนขับ ส่งคนโดยไม่มีคนขับ ส่งคนจำนวน หนึ่ง คนกับส่งคนจำนวน ร้อย คน ก็เป็นบัสกับแท็กซี่ เราก็มามองว่า mobility smart logistics smart sanitation smart อันนี้คือแอปพลิเคชันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หมายความว่ามันจะต้องเป็นทุกอย่างต้องเป็น smart หมดคำว่า smart หมายความว่ามันต้องมีเครือข่ายการลงทุนเรื่องระบบสื่อสาร นะฮะแล้วก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ใช้ในการที่จะบังคับกลไกต่างๆ ให้ทำงานตามที่เราต้องการ นั่นคือหน้าที่ของแอปพลิเคชัน WRD ยังร่วมมือกับหลายหลายค่ายในรถยนต์เช่น Renault Nissan นะฮะยงตุนกรุ๊ป จี เอ ซี Group Bosch เนี่ยฮะอาจจะบางท่านอาจจะจำชื่อไว้แล้วมันแปลกๆ ก็คือบริษัทจีนนะครับที่แปลกๆยังยงตนกรุ๊ปเป็นบริษัทใหญ่นะครับในจีน เป็นบริษัทเกี่ยวกับรถบัสนะฮะการพัฒนาธุรกิจร่วมกันบริษัทรถยนต์เนี่ยทำให้เขามีโอกาสที่จะพัฒนา รถไร้คนขับเนี่ยเข้าสู่การผลิตรถยนต์ได้นะเพราะ WeRide ไม่ได้บริษัทรถยนต์นะครับเป็นบริษัทแอปพลิเคชันเท่านั้นนะฮะ WRD หรือ WeRide มีสาขาอยู่ที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจวเซินเจิ้นหนานกิงอูชีอาบูดาบีสิงคโปร์และก็ซานโฮเซคือพูดง่ายๆเขามีทั่วโลก แต่ว่าเน้นหนักทางประเทศจีนนะฮะเพราะ WRD WeRide คือบริษัทจีนครับ ฉะนั้น NVIDIA ไปลงทุนในจีนนะฮะแล้วเรามาลองดูในประเทศสหรัฐบ้าง ประเทศสหรัฐก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับ Autonomous Car เหมือนกันนะฮะโดยมีบริษัทที่เกี่ยวข้องที่ให้บริการการทดสอบรถรถไร้คนขับอยู่ก็คือ Mercedes-Benz Nissan Tesla Qualcomm แล้วก็ Apple บริษัทพวกนี้เนี่ยมีรถทดสอบอยู่ในสนามจริงนะครับในเมืองจริงๆนะครับบางบริษัทก็ยังไม่ดีพอนะฮะก็ยังทดสอบไม่ได้ดีพอเช่นของ จี เอ็ม บริษัทที่เรียกว่า Cruise นะยกเลิกการให้บริการไปหกเมืองหลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ Waymo อันนี้เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะฮะที่ทดสอบในอเมริกาที่เป็นการทดสอบในสี่เมืองหลักใน แอล เอ นะครับ โฟนิกในซานฟรานซิสโกในออสตินอย่างเงี้ยฮะฉะนั้นเราจะเห็นว่า Robo Taxi เนี่ยที่เราอยากจะบอกว่ามันเป็นหัวหัวใจมันเป็นพระเอกของรถไร้คนขับเนี่ยมันมีความก้าวหน้าเร็วมากและมันมีความก้าวหน้าในจีนมากกว่าในสหรัฐการให้บริการในจีนมีความมั่นใจและมั่นมั่นคงในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าในสหรัฐเรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะฮะว่าเพราะอะไร Apollo Go by ไปตู้ให้บริการในประเทศจีนนะปัจจุบันมีอยู่ สี่ร้อย คันในเมืองอู่ฮั่นนะฮะโดยหลายๆบริษัทที่ให้บริการเนี่ยก็อาจจะมีเมืองอื่นๆเช่นกวางเจาเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นปักกิ่งหรือบางเล็กบางเมืองเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่แตกต่างกันไปไปตู้มีฐานอยู่ในอู่ฮั่นเขาก็เลยให้บริการในอู่ฮั่นนะฮะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะที่น่าสนใจคือสิงคโปร์อาบูดาบีเนี่ยก็เป็นฐานในการทดสอบรถไร้คนขับเหมือนกันนะจำนวนรถไร้คนขับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากปี สองพันสิบสี่นะสิบปีที่แล้วกับตัวนี้มันเพิ่มมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดก่อนรถทดสอบนะครับเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะรถไร้คนขับในโลกนี้มันมีระดับของมันอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับรถไร้คนขับที่ใช้เรียกว่าช่วยขับใน Tesla หรือใน บี วาย ดี ที่เขาออกแบบมาเป็นแอปพลิเคชันช่วยขับอยู่ส่วนมากจะเป็นลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือการช่วยเหลือเมื่อเบรกหรือหมุนพวงมาลัยหมายความว่ารถมันจะเบรกอัตโนมัติเมื่อปัญหาเกิดขึ้นนะฮะอันที่สองคือช่วยคนขับในการควบคุมทิศทางของพวงมาลัยอันที่สามคือการช่วยคนขับแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือช่วยมากแต่ว่าไม่มากพอนะฮะคืออาจจะมีจอดรถให้นะฮะขับรถมาหาอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นการขับรถที่แบบมีข้อจำกัดมากนะฮะและสุดท้ายคือ ไม่ต้องพูดถึงคนขับเลยครับรถมันขับตัวเองเลยครับลำดับสี่ซึ่งลำดับสี่เนี่ยก็คือลำดับที่เขาทดสอบกันอยู่ในเมืองต่างๆในระบบแท็กซี่นะฮะเราก็อยากจะเข้าใจว่าความ เป็นไปของการทดสอบเนี่ยมัน น่าไว้ใจไหมมันมีความปลอดภัยสูงไหมเราต้องเอาชนะสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างขับเนี่ยมันเป็นยังไง รถไร้คนขับขอต่อไปผมขอใช้คำว่า เอ วี เนาะไม่ใช่ เอ วี ที่เป็นหนังนะฮะ เอ วี คือรถไร้คนขับ ตอนนี้มี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง คัน วิ่งให้บริการอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะในระยะทางทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้านไมล์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง คิดเป็น เก้าสิบหกจุดเจ็ด ครั้งต่อพันคัน แล้ว ยี่สิบหกจุดสาม ครั้งต่อจำนวน หนึ่ง ล้านคัน พูดง่ายๆว่ามีสถิติในการเกิดอุบัติเหตุอยู่เทียบกับรถธรรมดา รถที่มีคนขับนะฮะเมื่อเทียบกับรถที่มีการใช้ธรรมดาคือมีคนขับเนี่ยมัน เจ็ด ครั้งต่อพันคัน แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด ครั้งต่อ หนึ่ง ล้านคัน ในแคลิฟอร์เนีย ตัวเลขอาจจะน่าตกใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือค่าเฉลี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ที่ว่ารถไร้คนขับกับรถที่มีคนขับมันต่างกันหลายหลายเท่ามากนะฮะเจ็ดกับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือ สิบ เท่าพูดว่าไร้รถไร้คนขับจะ ผมเรียกว่า เอ วี ดีกว่า รถ เอ วี นี่จะมีอัตราอุบัติเหตุมากกว่ารถที่มีคนขับ สิบ เท่า อันนี้คือตัวเลขที่เขาแสดงให้เห็นนะฮะว่า เป็นไปอย่างไร แต่มันต้องมาดูในรายละเอียดครับว่า เอ วี อาจจะดูน่ากลัวสำหรับตัวเลข สิบ เท่านะฮะแต่ว่าส่วนมากแล้วอุบัติเหตุมันเล็กน้อยครับ พูดง่ายๆว่าอุบัติเหตุอยากเกิดจาก เอ วี เนี่ยมันแค่ เฉี่ยวชนนิดหน่อย และการเฉี่ยวชนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความผิด เอ วี เลยครับ มันเป็นความผิดของคนอื่นทั้งนั้นเลย พูดง่ายๆว่ารถตัดหน้ารถปาดหน้านะฮะรถจักรยานนะฮะหรือแม้กระทั่งสกูตเตอร์นะฮะคนเดินถนนมามามาปาดหน้าอะไรพวกนี้ซึ่งส่วนมากอุบัติเหตุมันเล็กน้อย เพราะมันขับในเมืองครับ แล้วก็มันขับช้าครับ ในเมืองมันมี speed limit อยู่ตามกฎหมายเป๊ะนะฮะแล้วเขาเบรกได้ทันครับ มันอาจจะชนนิดหน่อย แต่ว่าของรถมีคนขับเนี่ยมันแรงๆทั้งนั้นแหละครับ เราก็เลยมามองว่าสถิติ สิบ เท่าก็จริง แต่ว่าเป็นความผิดของคนอื่น ไม่ใช่ความผิดของรถนะครับ ก็เลยเป็นตัวเลขที่เราน่าสนใจอยู่ Autonomous Driving ในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแน่นอนนะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจมันว่าเราจะต้องเคยชินกับมันแน่ๆในอนาคต แต่ปัจจุบันอาจจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ผมก็ไปดูรถที่มันขับเองเข้าที่จอดอะไรที่ที่เขาสาธิตให้ดู ผมก็ว่ามันประหลาดมหัศจรรย์เหมือนกันนะสำหรับครั้งแรกที่เห็นมันพอเห็นมันบ่อยๆ มันก็รู้สึกเฉยๆเลยครับว่าเฮ้ยอีกหน่อยเราไม่ควรจะขับรถไปที่จอดนะมันเสียเวลา เราควรจะจอดรถที่หน้าโรงจอดรถแล้วเราก็กดมันแล้วมันก็ไปหาที่ที่จอดเอาเอง แล้วเวลาเราต้องการใช้มันเราก็ใช้มือถือเรียกมัน มันก็จะขับมาที่ เราลงนั่นแหละมาจอดให้เราขึ้นรถ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขับไปเอง หรือจะใช้ Autonomous Car ก็แล้วแต่เรา อันนี้คือสิ่งที่มันน่าใช้มากเลยก็คือว่าทุกวันนี้เราจะเดือดร้อนที่สุดก็คือการจอดรถอันที่หนึ่งนะครับการจอดรถ อันที่สองคือเมื่อเราไปถึงบริเวณที่เราจะไปทำธุระแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการใช้รถอีกแล้วนะฮะรถคันนี้มันไปจอดเฉยๆเนี่ย มันเสียดายนะถ้ามันสามารถ Autonomous Car ได้แล้วก็ขับมันกลับไปจอดที่บ้าน ให้คนที่บ้านใช้มันก็จะทำให้เรามีแต้มต่อ มี การประหยัดค่าใช้จ่ายได้ โดยไม่ต้องจำเป็นต้องมีรถสองคันไงฮะ มีรถคันเดียว พ่อบ้านไปทำงานแม่บ้านก็ได้ใช้ พอตอนเย็นก็ขับรถมารับ ทุกอย่างมันจะประหยัดไปได้เยอะเลยนะ การพัฒนา เอ วี หรือรถไร้คนขับเนี่ยมันเร็วมากนะฮะ คิดว่าไม่เกิน ห้า ปี robo taxi จะกลายเป็น mainstream เติบโตอย่างก้าวกระโดด หมายความว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้ robo taxi นะฮะ แล้วก็จะ disrupt อุตสาหกรรมมากมายมหาศาล เจ๊งบงไปหมด คนขับรถแท็กซี่ หนึ่งแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน ตกงานเรียบ แล้วพวกนี้จะไปไหน เขาจะทำอะไร อันนี้คือโจทย์ที่ต้องแก้ไขนะฮะ แล้วก็จีนจะดูเหมือนว่าเป็นผู้ที่มีแต้มต่อในเรื่องรถ เอ วี เนี่ย เอ วี Robot Taxi เนี่ยมัน แต้มต่อมันเยอะมากเลย ที่สำคัญคือในจีนเนี่ย ผู้บริโภคให้การยอมรับผู้บริโภค ในประเทศจีนเทียบกับผู้บริโภคในตลาดสหรัฐเนี่ยผู้บริโภคจีนให้การยอมรับ robo taxi ได้ง่ายกว่าเร็วกว่า และมั่นใจในความปลอดภัยมากกว่า อีกอย่างที่สำคัญมากนะครับคือการกีดกันการค้าของสหรัฐอเมริกา มันเป็นการทำลายรถวงการรถ อี วี การทำลายวงการรถ อี วี ก็ทำลายวงการรถ เอ วี ด้วย ฉะนั้นหัวใจหลักของรถ เอ วี ก็คือความเชื่อมั่น แล้วก็การวิจัยพัฒนา ในอเมริกายังล้าหลังจีนอยู่เยอะนะครับ เราก็เลยมองว่าการที่ NVIDIA เนี่ยมาลงทุนใน WeRide เนี่ยบริษัทสัญชาติจีนนะฮะที่ยังตาม Waymo อยู่ของ Alphabet Waymo ของ Alphabet นะครับ Alphabet ก็คือ Google นะครับ เราก็เลยรู้ว่าโอกาสที่จะแซงหน้า Waymo ของ WeRide เนี่ย มันมหาศาล เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะ WeRide เป็นบริษัทที่เปิดมาเพื่อรถไร้คนขับอย่างเดียว ไม่ได้ทำสิบอย่าง ไม่เหมือนกับ Waymo หรือไม่เหมือนกับ Alphabet โอ้โห บริษัททำหลากหลาย เราก็เลยมองว่า WeRide น่าจะเป็นดาวเด่น ดาวดังในอนาคต ประกอบกับเรามีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ DeepSeek ในประเทศจีนเนี่ยมันมีช่วยอย่างยิ่งเพราะโปรแกรม เอ ไอ มันจะสามารถเข้าไปทำแพลตฟอร์มร่วมกับเทคโนโลยี ห้าจี หกจี ห้าจุดห้าจี สามารถจะพัฒนาร่วมกับหัวเว่ยร่วมกับพัฒนาดาวเทียมนะของจีนทำให้การพัฒนา เอ วี มันไปเร็วขึ้นอีกนะเพราะพัฒนา เอ วี เนี่ยมันต้องใช้ดาวเทียมในการควบคุมดูแลมัน ซึ่งสหรัฐไม่มีความก้าวหน้าพอในเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจุดห้าจี สู้จีนไม่ได้ ดังนั้นการที่มีโครงข่าย เอ วี ในระบบ ห้าจุดห้าจี เนี่ยทำให้สหรัฐเหนือกว่าแน่นอน แล้วเราดูเหมือนว่าความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็ราคารถ อี วี เนี่ยจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย มันมีราคาถูกลง เราก็เลยมีความจำเป็นว่ายิ่งส่งเสริมให้จีนพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เอ วี ให้ล้ำหน้าทุกชาติในอนาคตได้ โดยแม้แต่สหรัฐเองก็ยังไม่สามารถไล่ตามได้ ความก้าวหน้าของ อี วี ทำให้การใช้แบตเตอรี่ในรถ อี วี เนี่ยมันแพร่หลายมากขึ้น แล้วมันทำให้แบตเตอรี่ราคาถูก ฉะนั้น robo taxi ก็คือรถแท็กซี่ที่ใช้ไฟฟ้าแน่นอน เครื่องยนต์ไม่สามารถทำได้ เพราะเหตุผลก็คือว่ามันมีแอปพลิเคชันหลายตัวที่จำเป็นต้องใช้เชื่อมโยงกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นรถไฟฟ้าก็จะกลายเป็น robo taxi นะฮะแล้วก็จะมีราคาที่ถูกด้วย เพราะว่าเหตุผลคือราคาตอนเนี้ยมันอยู่แค่ ส องหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เท่านั้นเองราคา Robo Taxi เนี่ยราคาถูกมากครับค่าโดยสารก็ถูกมากครับ ที่ทดลองกันอยู่ในอู่ฮั่นประมาณร้อยบาทโดยเฉลี่ย ห้าสิบถึงร้อย บาทเท่านั้นเองถูกมากฉะนั้นเราก็เลยมองว่าความก้าวหน้าตัวนี้มันมีผลเป็นอย่างยิ่งทำให้ Robo Taxi จะต้องเป็นเทรนด์เป็น stream เป็นอะไรที่เป็นอนาคตของโลกแน่นอนครับเรามายกตัวอย่างอันนี้หนึ่งให้ฟังก็คือว่าตีตีชูสิงก็คือบริษัทที่เรียกว่าเรียกแอปของจีนตีตีคนจีนรู้จักทุกคนครับเป็นผู้เอาชนะ Uber จากอเมริกาได้นะในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ทำให้ตีตีกลายเป็นผู้ให้บริการรายเดียวในประเทศจีนที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดหกร้อยล้านผู้ใช้ครับไม่น่าเชื่อเยอะขนาดนั้นและตีตีชูสิงยังออกไปทั่วโลกสิบห้าประเทศนะครับมีจีนเม็กซิโกออสเตรเลียญี่ปุ่นบราซิลโคลัมเบียฮ่องกงไต้หวันชิลีคอสตาริกาปานามารัสเซียเปรูเอกวาดอร์อียิปต์อาร์เจนตินาโดมินิกันรีพับลิกผมไม่เห็นชื่อประเทศไทยน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งทำไมประเทศไทยไม่มีฉะนั้นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะทำให้ เอ วี ประสบความสำเร็จหรือ Autonomous Car เนี่ยก็คือแอปพลิเคชันเรียกรถครับแอปพลิเคชันเรียกรถทุกวันนี้ก็ใช้รถแท็กซี่ทั่วไปถ้ามันกลายเป็น เอ วี รถไร้คนขับเนี่ยผมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตีตีชูสิงไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการเรียกรถโดยผ่านบริษัทแอปเนี่ยมันเป็นเทรนด์อนาคตอยู่แล้วเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เราเรียกรถผ่าน Grab ในประเทศไทยเองก็มีความใช้งานกันอย่างชำนาญแล้วนะครับเราก็เลยมามองภาพรวมของหุ้น tech ของจีนนิดหนึ่งนะครับว่าหุ้น tech ของจีนเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าความน่าสนใจมากนะที่เราพูดถึง We Ride เนี่ยมันเป็นหนึ่งในหุ้น tech ของจีนที่มีความน่าสนใจตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้าหา เอ ไอ คือทุกวงการในไฮเทคของจีนจะต้องมีตัวประกอบที่เรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ DeepSeek ได้ออกมาในช่วงเวลานี้มันเป็นการส่งเสริมให้หุ้น tech จีนทะยานฟ้านะครับสามารถจะเข้าไปสนับสนุน เอกชนนะฮะที่ใช้แอปพลิเคชันและใช้ระบบ เอ ไอ เข้าไปช่วยนะฮะก็เลยพัฒนาเทคโนโลยีจีนให้เร็วขึ้น เหมือนติดปีกเลยครับผู้บริโภคทั้งหลายก็เลยสามารถจะใช้บริการต่างๆโดยมี เอ ไอ ประกอบเข้าไปด้วยเราจะเจาะลึกนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้คำว่า We Ride เนี่ยในประเทศจีนจริงๆแล้วมันเป็นยังไงถ้าใครมีโอกาสไปอยู่ประเทศจีนไปเที่ยวประเทศจีนเราจะเห็นว่ามีแท็กซี่ไร้คนขับอยู่ที่อู่ฮั่นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางเจาฉงชิ่ง อย่าลืมท่านไปมีโอกาสสัมผัส รถไร้คนขับโดยเรียกผ่านแอปนะฮะและอีกอย่างนึงที่เราต้องเข้าใจว่ามันมีหลายยี่ห้อนะครับ Apollo Go ของไปตู้ไปตู้คือ Search Engine ของจีน We Ride ของ NVIDIA นะฮะแล้วก็มี Pony เอ ไอ สามบริษัทเนี่ยทำการทดสอบรถ ในประเทศจีนในแต่ละเมืองที่เหมือนเหมือนกันนะครับราคาก็โดยประมาณสิบกิโลก็ประมาณห้าสิบบาทนะฮะนั้น Apollo Go ของไปตู้บริการที่อู่ฮั่นนะฮะ ราคามันคิดแล้วมันถูกกว่าประเทศไทยอีกอะแท็กซี่อะ ผมไปนั่งรถรถแท็กซี่ที่อู่ฮั่นตกใจมากเลยครับพอดีบังเอิญผมไปอู่ฮั่นมาแล้วผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยแท็กซี่อู่ฮั่นนี่มันถูกอะไรขนาดนั้นถูกกว่าประเทศไทยอีกอะโหช็อกในราคาถูกมาเลยก็เพราะว่าความแข่งขันในประเทศจีนเนี่ยมันสูงมากราคาก็เลยไม่แพงครับแท็กซี่ robotaxi ก็ราคาเดียวกันกับแท็กซี่ทั่วไปนะฮะ robotaxi ในประเทศจีนมีความสะดวกปลอดภัยโดยเฉพาะ safety เนี่ยมันมีเพราะมันไม่มีคนขับ นะฮะมันมีการบริการที่อู่ฮั่นสี่ร้อยคันนะฮะในพื้นที่ครอบคลุม สามพัน ตารางกิโลเมตรมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคุณก็สามารถใช้งานอู่ฮั่นไปตู้อพอลโลโกในอู่ฮั่นได้รัฐบาลจีนมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนารถไร้คนขับเพราะการออกกฎเกณฑ์ของการใช้รถไร้คนขับเนี่ยมันต้องออกโดย China Public Security Authority ครับออกใบอนุญาต ไร้คนขับ หนึ่งหมื่นหกพัน ใบครับขับรถใบละ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรในการทดสอบพูดง่ายๆว่าหนึ่งใบสามารถทดสอบได้ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะฮะหลังสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่ครับสองพันยี่สิบสี่ ผ่านกฎหมายสำหรับรถไร้คนขับเพื่อส่งเสริมการใช้รถไร้คนขับและเริ่มมีผลวันที่หนึ่งเมษายนสองพันยี่สิบห้าโดยครอบคลุมพื้นที่เทคโนโลยีไร้คนขับวางแผนโครงสร้างพื้นฐานในการใช้รถ นะอู่ฮั่นกวางเจาต่างมีการออกกฎหมายเรื่องรถไร้คนขับ robotaxi มาโดยเฉพาะจำนวนรถไร้คนขับในจีนที่เป็น robotaxi เนี่ยในปีสองพันสามสิบคาดว่า หนึ่งแสน คันครับมีส่วนแบ่งกับตลาดแท็กซี่อย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านเหรียญคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถ ที่ใช้ในแท็กซี่นะครับสำหรับรถ อาร์ ที หก Apollo Go ของไปตู้เนี่ย เป็นรถไร้คนขับประเภทเดียวที่ใช้รถผลิตจำนวนมากส่วนมากแล้วเนี่ยรถไร้คนขับเนี่ยมันจะผลิตไม่กี่คันไงเอามาทดลองไงสิบคันยี่สิบคันแต่ไปตู้ผลิตมาเลยสี่ร้อยคันครับ มาผลิตมาจำนวนมากนะฮะแล้วก็ใช้เลเวลสี่ของมาตรฐาน เอส เอ อี International และเป็น generation ที่หกเดี๋ยวผมอธิบายไปแล้วนะฮะระดับสี่คือทุกอย่างไร้คนขับทุกอย่างอัตโนมัติหมด standard ที่ generation หกก็คือพัฒนามาแล้วหกรุ่นนะครับ WeRide ราคาพุ่งขึ้นมากเลยครับหลังจาก NVIDIA เข้าไปซื้อปุ๊บขึ้นไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมูลค่าตลาดตอนนี้คือ สิบเอ็ด billion นะแล้วก็มีโครงการจะระดมทุนธุรกิจ WeRide เพิ่มอีกท่านที่สนใจก็ไปซื้อได้เลยครับเราก็จะเห็นว่า WeRide มีประวัติการทำงานมาก็คือว่าเป็น robotaxi ที่ใช้ในเมืองอาบูดาบีตั้งแต่เดือนธันวาปีสองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ WeRide ก็มีการระดมทุนขึ้นมาเพิ่มอีก ห้าจุดสอง billion นะฮะ เมื่อปีที่แล้วนี่ครับก็เลยไปอนุญาตเดือนธันวานะครับในสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ได้รับอนุญาตในสี่ประเทศคือสหรัฐจีนสิงคโปร์ ยู เอ อี นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็ มี NVIDIA มาลงทุนเพิ่มเป็นการยืนยันว่า รถ เอ วี ไร้คนขับ Autonomous Car คืออนาคตของโลกที่ต้องจับตามอง และก็มีการลงทุนเพิ่มในตลาดหุ้นนะฮะระดมทุนเพิ่มมาเนี่ยทำให้เขามีแรง มีเงินที่จะมาสนับสนุนทำให้การวิจัยพัฒนาต่อไป ซึ่งคาดว่าในปีนี้จะมีการเพิ่มจำนวนอีกเยอะเลยครับในประเทศจีน และในปี สองพันสามสิบ เนี่ย หนึ่งแสน คันเป็นเป้าหมายที่เขาจะทำให้ได้ในประเทศจีน ต่อไปเราเข้าประเทศจีนเราควรจะมี WeChat มี Alipay นะครับ เพราะว่ารถแท็กซี่ไร้คนขับไม่รับเงินสดนะครับ ท่านที่จะไปใช้กรุณาเติมเงินเป็น digital wallet ไปก่อนนะครับ ไม่มีเงินสดใช้ในประเทศจีนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร